ฮัลโหล วันนี้เราจะมาโชว์การทำเมนูอะไรคะ
ไข่ต้มขมิ้น
ไข่ต้มขมิ้น ไข่ต้ม ไข่พะโล้จะไข่ต้มอะไรล่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งทำอะไรไปแล้ว
ต้มไข่
ต้มไข่ ต้มไข่แล้วก็เอาไป
ปอก
ปอก ปอกเสร็จแล้ว
คลุกซีอิ๊วดำ
คลิกซีอิ๊วนะคะ คลุกซีอิ๊วนะคะ
อย่าพึ่งสิ
แล้วก็เขย่า เขย่า เขย่า เขย่าเขย่าเขย่า
ไปเอาช้อนมาคนไป
เขย่า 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 ดึง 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 แบบนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็รอดูกันว่าทำอะไรต่อ
ไม่ใช่เขย่าคลุก
ประทับใจวิธีการปอกมาก เอาไปเคาะกับเครื่องออกกำลังกาย อร่อย แน่นอน นี่คือเคล็ดลับว่าทำไมถึงได้มิชลินสตาร์
จากลุงดี
ในโลกของตัวเอง โอเค ไปเจอกันขั้นตอนถัดไป
เอาช้อนให้หน่อย
โย่
คือทั้งหมดเนี่ยคือใช้น้ำแค่หนึ่งลิตรเอง
ขั้นตอนถัดไปทำอะไร
ผัดผงผัดทำไมไม่รู้
นำหมูลงไปผัด แล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อย เอาใส่น้ำไปนิดหน่อย ใส่น้ำไปนิดหน่อย
แป๊บนึง ผัดไอ้นี่ก่อน
นี่นะคะผงที่เราใช้ก็คือผง
รสดีเมนูพะโล้
รสดีเมนูพะโล้ติงติงผัดวนไปจ้ะหนึ่งล้านปีแสง
ให้หมูพอสุกแค่เครื่องพอหอมเสร็จแล้วก็ใส่น้ำทอดมากเพราะไปหลิวใส่กระเทียม
อ่าหน้าตาดูน่ากินแล้วนะจ๊ะ โอ้โห
ผัดพะโล้เหรอ
หน้าตาน่ากินนะคะ หลังจากนั้นใส่น้ำลงไป เท่าไหร่
หนึ่งลิตรประมาณ
ใส่เลยเหรอ
yes
ใส่น้ำลงไป อ่า โอเค
แล้วก็ตุ๋นค้างไว้เลยจ้า ครึ่งชั่วโมง
จากนั้นทำอะไรคะ
ตุ๋นรอ
ตุ๋นรอ
ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
นั่งก๋วยเตี๋ยวเรือ
นี่ไงก๋วยเตี๋ยวเรือ
ดูหน้าเชฟสิ หันมายิ้มเลยสิคะเชฟ ไหนขอสโลแกนเชฟคนนี้หน่อย
ฮัลโหลที่ไหนจะ
คนกินตาย คนคายรอด
ฮัลโหลที่ไหนจะหวานตัดขาเท่าที่บ้านป้าหลิว
เหรอ
ฮัลโหลไหนเล่าจะหวานเล่าฮัลโหลไหนเล่าจะหวานเท่า
เอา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 จะหวานเล่า
ฮัลโหลที่เราทำอ้าวพริกไทยดำไม่อยู่นี่
เอารสไหนเล่าจะหวานเล่าแล้วมันอยู่ใส่ไปแล้วหมดพริกไทยดำในนี้ ใส่อีกเหรอ
ใส่เพิ่ม
เอาใส่ไป ใส่ไป อยากใส่ ไป ใส่ไปให้ลูกบวชเลยไป ไป เออ เอา เออ ไป เออ ไป เออ เออ โยเฮโยเฮยั่ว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 ดึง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 
พัก
รอจนกว่ามันจะสุกใช่ไหม
ให้มันเปื่อยสิ
มันจะเปื่อย โอเค รอนะคะ รอวนไปค่ะ ติ๊ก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 
Christmas, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
จบละ จะสงกรานต์อยู่ละ New Year ยังไงก่อน
New Year ไทย New Year Thailand
จะสงกรานต์แล้วค่ะ พี่น้อง
New Year of Thailand
อ๋อ New Year Thailand โอเค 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 โอเคคือโอเค
โอเค โอเคดีเลย
โอเค ดีเลย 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 ดีเลย
ลุงดี
เอาไปไปโยเออไปเออไปเอาเอาอืมเอาไปดึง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 ยั่ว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 ดึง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 ยั่วยั่วยั่ว
เฮ้ย พักค่ะ
รอคนไปจ้า น้องเริ่มงวดแล้ว สิ่งที่น่าสนใจ เออ เอาไป เออ อันนี้มันพังงักพังงักพังงักมันพังงักพังงักพัง
อันนี้ได้เลย
เด้อ อันนี้ เป็นแม่ครัวที่ค่อนข้าง alert นิดนึงค่ะ
อะไรนะ
เป็นหมา ตอนนี้ทำอะไรคะ
ทำเอ่อแกงไตปลา
ตักฟองออก ถามแต่ละทีไม่เหมือนกันสักเมนู มีหอยหลอด เช็ดกล้องก่อน โอ้โห มาแล้วนะคะ หลังจากใส่ไข่ลงไป เดือดปุดปุด น่ากินมาก ฉ่ำว้าวแน่นอนค่ะ ไข่พะโล้สูตรน้องเทียน่า สนับสนุนโดย ผงโลโบ <laughs> ผงรสดีตาพะโล้ใช่ไหม
รสดี ผงพะโล้ตารสดี
ผงรสดีตาพะโล้ <laughs> ก็ลิงพูดอย่างนั้นเหรอ วายตายแล้ว ผงรสดีตาพะโล้เอ้ย
ผงพะโล้ตารสดี
<laughs> ผงพะโล้ตารสดี โอเค ผิด พูดอีกก็ผิดอีก เลิศเกินคุณนะ
มึงพูดไปไม่ทันขาดคำเลย
คิดว่า อะไรนะ ถามใหม่สิ
ปกติหุงข้าวให้ลุงดีกินต้องใส่น้ำตาลเพิ่มไหม
ไม่ใส่ เพราะเขาใส่ในกาแฟอยู่แล้ว <laughs> แทนแทน
ไป
เออเอาไปเออเอา
โอ้โอ้โอ้
เป็นบ้าก็ ซุ่มซูเป็นบ้า เออ เขาจับ คนคนนี้เคยเป็นบ้า ตอนนี้เขาก็ยังเป็นบ้าอยู่ฮะผม
แดนเซอร์ลำใหญ่
นะครับผม เออ
ตัวจังหวัด
ฮักคอ ฮักคอไอเทง ฮักฮักคอฮักคอไอเทง
เฮ้ยเฮ้ย ฮักฮัก
<laughs> ฮักฮักเอาเป็นบ้าแล้วค่ะ ชิมพะโล้เข้าไปนิดนึงเห็นไหมสติสตังไม่อยู่กับตัว ไปแล้วจ้ะ ชิมแล้วชิมอีก ชิมหมดแล้วมั้ง
ยังไม่ชิมเลยเธอนั่นแหละชิม
หมดแล้วมั้ง ที่แห้งๆนี่ไม่ใช่ว่าละเหยนะ
ยังไม่ชิมเลย
ชิมหมด สังเกตได้จากแก้มค่ะ
ยังไม่ชิมเลย
เข้าโครงการ แก้มลิงค่ะนี่
ดูดูหมูที่
ความคอลลาเจนหน่อยสิ
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
อ่า
เมลอนอีเมลอน
หมู เด้งๆยัวๆเสร็จแล้วรอเสิร์ฟครับผม
ยังไม่เสร็จ ปึ้ง เมนูที่สองผัดกะเพราเนื้อปลาหลิว
เมนูที่สอง ทำอะไรคะเนี่ย ไม่แล้วเด้อ
เอาน้ำมัน
แล้วเมนูที่สองพับกบ
เอ่อผัดพริกกระเทียม
ผัดพริกกระเทียมชัว ตรงนี้ผัดพริกเกลือ
อ๋ออย่าผัดพริกเกลือ ผัดให้มันหอม <coughs> No no ain't gonna hold my hand. You can't go anywhere. No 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 no
อารมณ์ดี
ถามหน่อยค่ะป้าตามสั่งคะไม่เคยฉุนกลิ่นพริกกระเทียมบ้างเหรอคะ ฮะ
ดีดี
แล้วมันน้อยไปนิด <coughs> นิดนึง
น้อยหรือไฟแรง
มันน้อย
ถ่ายขั้นตอนต่อไป ได้แล้ว
ไปยกพะโล้ออกก่อน
ใส่หมูไปเลย
ยังไม่หอม กระเทียมต้องเริ่มเป็นสีเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาล ก่อน
แทนที่น้ำตาลก่อนกระเทียมก็คือกระทะ
เนี่ยน้ำตาลละช็อกโกแลต
โอ้ย ใส่เนื้อลงไปกระจวก
จะเป็นเอากะเพราโบราณหรือกะเพราแบบอินดี้ เอากะเพราโบราณหรือกะเพราอินดี้กะเพราโบราณใส่ใส่ซีอิ๊วดำ
ต่างกันยังไงอะ ใส่นิดนึง นิดจริงๆอะครับผม ผัดจนกว่า
หมูสุกถ้าหมูไม่สุกกินไม่ได้
ปรุงรสนะครับ
ถามว่าทำไมไม่ใช้ตะหลิวมันผัดยาก
ใส่น้ำตาล ใส่อะไรคะ ซีอิ๊ว
ไม่ชอบกินปะ น้ำมันหอยก็กินได้ไหม
ใส่ได้อันเล็กอ่ะ ใช่มันเป็น
โอเค
น้ำมันหอย
แบบเห็ดหอม
น้ำตาลใช่ไหม ช่วย เขาไอกันทั้งเมืองแล้วล่ะ โอ้โห
เออรู้ไหมคนตรงนี้ไงอ่ะ ใส่ไปพวกกับกู
ที่จริงกะเพราเวลาต้องแห้งๆแบบนี้เราจะสดชื่นเลย ใส่มา ฮัลโหล ปึ้งใส่กะเพราลงไปกะเพราสดจากไร่ สวนศพมอที่บ้านผู้หญิง ยุทธศาสตร์ อืมกะเพราออร์แกนิก ใบใหญ่อยู่นะ มาแล้ว เริ่มแล้วน้ำมันเริ่มกระเด็นแล้ว เป็นไงบ้างคะเชฟ ไหวปะ ไหวไหวไหว ไหวไหวไหว
Yeah, that's what I have cash. Now, wow. Wondering when we get to that.
<laughs> เป็นไงคะเชฟ
ร้อน
ร้อนหรือร้อยร้อยไหม
ร้อน
ร้อนมาก นี่นะคะ ปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง
Sorry. Let me get you another one.
ปึ้ง
Uh,
โอเค ขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย <laughs> ไปนอนก่อน ขอตัวไปนอนก่อน <laughs> นอน ทั้ง วัน
That's, that's quite a name.
นอนทั้งวัน
ไม่บะหรี่ก็ต้องทำนี้
สิทธิพระนอน Now what ฮัลโหล
อร่อย
อร่อย
มาก
อร่อยมาก You do you like
ชอบมาก
ชอบมากๆ ฝรั่งชอบนะคะจบปึ้ง